สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รับชม YouTube ครับ ณัฐ ชาแนลครับ นี่ครับ ผมทำกรงนกเขาใหญ่ครับ เป็นการซ้อนหวายครับ ให้ดูสวยงามครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนนี้ ต่อไปเป็นการเจาะครับ เป็นการเจาะ ครับ เจาะผมใช้ห้าสิบสองซี่ครับ เจาะไปตรงๆครับ นี่ครับ ผมจะทำทรงนี้ครับ ทรงที่เพื่อนๆบอก ให้กันนกกระจอกครับ โอเคครับ รับชมครับ นี่ เอาเครื่องมือมาก่อนครับ นี่เป็นเครื่องมือขึ้นรูปครับ ใส่ไปเลยครับ เห็นไหม เขาเจาะรูไว้แล้วครับ ทั้งหมดห้าสิบสองซี่ครับ ขันน็อตครับ นี่ครับซี่ ต่อไปเป็นการใส่ซี่นะครับ วิธี นะครับซี่ งอนิดหน่อยครับงองอ นะครับ ต้องเว้นช่องก่อนครับ เว้นไปสองช่องครับ อ่าครบแล้วครับ ห้าสิบสองซี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการตั้งศูนย์ครับ นี่ครับ เป็นเครื่องมือตั้งศูนย์ความกลมครับ เกี่ยวไว้ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ เกี่ยวเข้าไปเลยครับ ครับ ขีดครับ ใช้ดินสอขีด นี่ครับ นะครับขีดไว้แล้ว เป็นการตั้งศูนย์ครับ ตั้งศูนย์ความกลมครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวครับ นี่ครับเป็นข้าวแบนครับ เป็นข้าวแบนครับ ดัดให้กลมครับใส่ข้างนอก ใส่ข้างนอกไปตามเส้นที่ขีดครับ นี่ครับ ต้องต่อให้เป็นวงกลมก่อนครับนี่ครับรอยต่อ ต่อให้เป็นวงกลมก่อน แล้วก็ใส่ครับใส่เข้าไปตาม ให้ลง ไปที่เส้นที่เราขีดนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปครับกดเข้าไป กำลังผูกครับ เสร็จไปแล้วครับ หนึ่งหนึ่งเส้นครับ ข้างบนเริ่มเริ่มทีหลังครับ คราวนี้มาเริ่มด้านล่างก่อนครับ ด้านล่าง อันบนเส้นสุดท้ายครับ ใส่ครั้งสุดท้าย โอเคครับ คลิปนี้ ผมทำแบบย่อๆให้เพื่อนได้ดู ถ้าจะทำให้ เต็มคลิปทั้งหมดใช้เวลาเป็นวันครับ ผมทำแบบย่อให้ให้มีความเข้าใจ กับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ โอเคครับ คลิปนี้ จะไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ